มันจะเข้าไปสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยแน่นอนฮะและอาจจะมากกว่าการถดถอยด้วยซ้ำถ้าหากว่ามันเกิดเป็น
ค่ะ
The Great Depression ขึ้นมา ซึ่งอาจจะหนักกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาครับ
หนักกว่า หนึ่งเก้าสามศูนย์
เอ่อรอบนั้นอาจจะเบาๆไปเลยด้วยซ้ำ
โอ้
ถ้าหากว่าประเทศเกิดทรุดตัวทางเศรษฐกิจหนักๆขึ้นมันจะเกิดความวุ่นวายขึ้นในแต่ละประเทศนะครับความวุ่นวายในการเมืองการปกครองของผู้นำในแต่ละประเทศก็จะประสบปัญหาที่ว่าเฮ้ยทำไมเศรษฐกิจประเทศตัวเองย่ำแย่มันก็จะเกิดความวุ่นวายในแต่ละประเทศซึ่งนำไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหญ่ขึ้นมาเพราะว่าการตกต่ำเศรษฐกิจรอบนี้ทุกประเทศในโลกจะเกิดสภาวะวิกฤตทางด้านการเมืองในแต่ละประเทศแน่นอนนะครับถ้าจะเอาโรงงานทั้งหมดในโลกนี้กลับมาอยู่ที่อเมริกาแล้วก็ทุกอย่างผลิตในอเมริกาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องทำให้ของที่นำเข้าทุกอย่างเนี่ยมันแพงแล้วโรงงานเหล่านั้นเนี่ยก็จะกลับมาเปิดในอเมริกาถ้าเราจะเห็นข่าวในรอบ
อืม
สองสาม เดือนเนี่ยเราจะเห็นว่าญี่ปุ่นเริ่มไปลงทุนในอเมริกาหลายๆประเทศเริ่มเข้าไปลงทุนในอเมริกาโดยเฉพาะพวกสินค้าคอน sumer นะครับอันนี้คือแผนที่ถูกวางไว้แล้วนะครับภายในสองปีนี้เขาจะต้องมีโรงงานที่จะต้องผลิตสินค้าทุกอย่างภายในประเทศเองให้ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก
แล้วประเทศอื่นๆเขาจะยอมเหรอคะ เพราะว่าประเทศอื่นๆเขาเองเขาก็ต้องอยู่ให้ได้ด้วย ถ้าอเมริกาจะเก็บเขาขนาดนี้แล้วก็ดูดเงินเข้าไปขนาดนี้มันก็กลายว่าคุณดูดเข้าไปคนอื่นเขาก็อาจจะแบบไม่เหลืออะไรเหมือนกัน
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ไม่สามารถแข่งขันได้ในแง่ของการกำหนดราคา
เพราะฉะนั้นการเกิดวิกฤตในโลกอะครับคุณเนามันก็จะทำให้อเมริกาเนี่ยยังคงอยู่ยังสามารถที่จะปล่อยกู้ดอลลาร์ต่อได้อะครับดังนั้นสิ่งที่จะต้องการให้เกิดตอนนี้คือต้องการให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจไปทั่วโลกเลยอะครับ
ค่ะ อืม อาจารย์คะ มันจะเกิดการตอบโต้ทางด้านของภาษี ซึ่งอาจารย์มองว่าอันเนี้ยมันจะนำไปสู่เรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลก
อือฮึ มันจะเข้าไปสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยแน่นอนฮะและอาจจะมากกว่าการถดถอยด้วยซ้ำถ้าหากว่ามันเกิดเป็น
ค่ะ
The Great Depression ขึ้นมาซึ่งอาจจะหนักกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาครับ
หนักกว่า หนึ่งเก้าสามศูนย์
เอ่อรอบนั้นอาจจะเบาๆไปเลยด้วยซ้ำนะครับครับ
โอ้ เท่ากับว่าตอนนี้ที่คุณอนุทินพยายามทำเนี่ยขึ้นมาส่งภาษีเนี่ย
ครับ
มันเป็นแผนที่เขาวางไว้ทั้งหมดละ
มันอยู่ใน process ตรงนั้นอยู่แล้วนะเพราะว่าเราจะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันเรื่องเกี่ยวพันกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการผู้อพยพนะครับเรื่องของการที่เขาสร้างความขัดแย้งกับยุโรปแบบไม่จำเป็นนะครับซึ่งจริงๆมันไม่จำเป็นจะต้องขัดแย้งกับยุโรปมากขนาดนี้ก็ไปสร้างความขัดแย้งเพื่อที่จะให้ยุโรปไปเผชิญหน้ากับรัสเซียโดยตรงนะครับในกรณีของยูเครนก็คือจะไม่ไม่สนับสนุนยูเครนและให้ยูเครนให้ยุโรปเนี่ยไปไปชนกับทางรัสเซียโดยตรงตรงนี้ก็ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งแล้วก็
อืม อืม
เขาต้องการเหมือนกับจะ isolate ตัวเองแล้วก็ให้ประเทศต่างๆไปเจรจากับเขาซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันถูกตั้งธงไว้อยู่แล้วว่า เจรจายังไงก็ไม่มีทางได้ได้ผลนะครับเพราะว่า ผลของเขาต้องการย้ายโรงงานกลับไปประเทศของเขานะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่จะได้ผลวิธีเดียวคือคุณต้องไปตั้งโรงงานในสหรัฐอเมริกาและกลายเป็นผู้ส่งออกขึ้นมาเองนะครับนน่าจะได้วิธีนี้มากกว่าเพราะว่าตอนนี้อเมริกาก็เปิดรับการลงทุนจากทั่วโลกที่จะเข้าไปในอเมริกาคือตอนนี้เองเนี่ย
อืม
ถ้าหากว่าประเทศเกิดทรุดตัวทางเศรษฐกิจหนักๆขึ้นมันจะเกิดความวุ่นวายขึ้นในแต่ละประเทศนะครับความวุ่นวายในการเมืองการปกครองของผู้นำในแต่ละประเทศก็จะประสบปัญหาที่ว่าเฮ้ยทำไมเศรษฐกิจประเทศตัวเองย่ำแย่มันก็จะเกิดความวุ่นวายในแต่ละประเทศซึ่งนำไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหญ่ขึ้นมาเพราะว่าการตกต่ำเศรษฐกิจรอบนี้ทุกประเทศในโลกจะเกิดสภาวะวิกฤตทางด้านการเมืองในแต่ละประเทศแน่นอนนะครับการตกต่ำเศรษฐกิจรอบนี้ทุกประเทศในโลกจะเกิดสภาวะวิกฤตทางด้านการเมืองในแต่ละประเทศแน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่มีใครที่จะดันเศรษฐกิจรอบนี้ให้ให้ขึ้นกลับมาได้แน่ดังนั้นมันอยู่ที่ว่าจะติดลบมากหรือน้อยเท่านั้นเองครับถ้าสมมติว่าราคาน้ำมันกลับมาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ยอันนี้นี่จะหนักทั้งโลกเลยอีกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
อเมริกาจะเป็นคนที่ส่งออกน้ำมันได้ มาก ฉวยโอกาสส่งออกน้ำมันได้เยอะเลยไหมคะอาจารย์
ใช่ตอนนี้ก็บีบจะส่งออกน้ำมันมาประเทศไทยอะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ที่พยายามต่อรองที่ เอ่อ ภา ขึ้นภาษีเรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะอาจารย์
ใช่ครับใช่
อืมค่ะ
ครับ
ฉะนั้นในช่วงปีนี้ปีหน้าจะเป็นช่วงที่ หนึ่ง เราละสายตาสงครามไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับ
อันที่สองก็คือเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ฟังอาจารย์พูดเหมือนว่า สอง ปีนี้จะเป็นปีที่สาหัสมาก
เอ่อมันเข้าสู่ช่วงของสาหัสตั้งแต่คืนวันที่สองเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่สองเป็นต้นมาเศรษฐกิจเตรียมที่จะถดถอยกันทั้งประเทศทุกประเทศในโลกได้เลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกาแล้วก็
อืม
ทีนี้การจัดกลุ่มการรวมกลุ่มกันอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มบริกที่จะไม่พึ่งพาสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็อาจจะทำให้เรื่องของการโอนเงินนะฮะเรื่องของการทำ transaction ทางการเงินที่ไม่ผ่านระบบ สวิฟต์ นะครับอาจจะเร็วเร็วมากขึ้นเพื่อที่จะให้อิหร่านและให้เกาหลีเหนือเข้ามาอยู่ในระบบเศรษฐกิจด้วยครับแล้วก็รัสเซีย
เกาหลีเหนือไม่อยู่ในระบบเศรษฐกิจเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับในระบบของบริกนะครับเกาหลีเหนือก็จะเข้ามาสู่ด้วยเพราะว่าในเกาหลีเหนือเองเนี่ยประชากรค่อนข้าง
อ๋อ
ก็ถือว่าคนมีความสามารถสูงนะครับแฮกเกอร์เก่งๆก็อยู่ในเกาหลีเหนือเยอะพอสมควรเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ครับ
อาจารย์ค่ะ บริกเนี่ยที่อาจจะดูว่านำโดยรัสเซียกับจีนเนี่ย
ครับ
จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงเหรอในเมื่อสหรัฐอเมริกาเขา บอนไซอยู่อย่างเงี้ย ทุกอย่างเลย
อืม จุดเปลี่ยนอยู่ตรงนี้เลยอะครับ ก็คือเรื่องของไอ้การขึ้นภาษีอะ
อืม
ก็คือถ้าใครไปไปน้อม ไปนอบน้อมพิทักษ์เอ่อนอบน้อมกับทางด้านสหรัฐอเมริกา เขาก็อาจจะได้ประโยชน์ขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ทางฝั่งเนี้ยเขาก็ยังต้องรวมตัวกันอาจจะเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ยังอาจจะรวมถึงระบบไอ้การชำระเงินนะครับที่อาจจะเอามาใช้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
ครับ
อืม แสดงว่าการขึ้นภาษีเนี่ยมันทำให้ความเสี่ยงทางการเมืองโลกที่บอกว่ามันจะแบบแตกกระจายอะแยกขั้วเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือมาจากอันนี้แหละที่เป็นตัวเร่งที่เราเปิดมาตั้งแต่ต้นรายการที่อาจารย์พูดให้ฟัง
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นตัวเร่ง
ก็คือโดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ยเพื่อจะทำให้เกิดสิ่งนี้
ครับ เพื่อให้เกิด สาม ข้อเนี่ย ดึง ดึงอุตสาหกรรมกลับไปที่สหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกตกต่ำ แล้วก็เตรียมตัวเองเพื่อเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สาม
โอ้โห เรารู้สึกว่าอ่ะสองข้างสองอันหลังเนี่ยอาจารย์ดึงเงินกลับไป
ครับ
กับอันที่สองที่ทำให้เศรษฐกิจโลกตกต่ำแล้วก็ทำสงครามโลก ดูเหมือนว่าเศรษฐกิจตกต่ำมาทำสงครามโลก มันก็คือเหมือนกันทำให้มันสร้าง New S Curve ใหม่ป่ะคะอาจารย์
ใช่ครับ
สำหรับเศรษฐกิจอเมริกา
เพราะตอนนี้เราใช้มาตรฐานของสหรัฐอเมริกา มาตรฐานของยุโรป เพราะเขาชนะสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
อืม
แต่ตอนถ้าหลังจากนี้ไปเนี่ย ใครเป็นผู้ชนะก็จะเป็นคนกำหนดค่ามาตรฐาน ค่ากฎหมาย ค่า regulator ต่างๆ ขึ้นมาครับ
และไอ้สิ่งที่เราเห็นที่เขาทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยที่ประกาศเรื่องของภาษีเนี่ยมันเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดความวุ่นวายแล้วก็นำไปสู่เรื่องของความโกลาหล
ครับ ต้องใช้คำว่ากดปุ่มนิวเคลียร์ทางเศรษฐกิจเลยครับ
โอ้ สองอาจารย์ให้เป็นถึงปีสองเจ็ดเหมือนเดิมไหมคะว่าสองศูนย์สองเจ็ดเนี่ย
ก
มันจะเกิด็ขึ้นในช่วงเวลาเนี้ย
ขณะนี้เองเนี่ยอัตราการจ่ายดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่หนึ่งในสามของงบประมาณ ดังนั้นถ้าในการ roll over ของปีนี้นะครับจำนวน เก้า ล้านล้านเนี่ยเข้าไปอีกมันจะเข้าสู่อัตราดอกเบี้ยใหม่นะครับ เมื่อสู่อัตราดอกเบี้ยใหม่แล้วเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านนะครับ เพราะฉะนั้นงบประมาณอเมริกาเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าจะต้องเอามาจ่ายดอกเบี้ย ซึ่งตรงนี้คนจะไม่เชื่อมั่นเพราะอเมริกาจะไม่มีงบอื่นๆนะครับ
อืม
เกี่ยวกับงบ
พัฒนาเลย
พื้นฐานและงบพัฒนาต่างๆเนี่ย
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับ ดังนั้นตรงนี้เองเนี่ยกำลังเป็นโจทย์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาเองด้วยนะครับ แล้วก็แล้วก็ถ้าหากเขาจะต้องก่อหนี้เพิ่มด้วยการทำงบประมาณขาดดุลเนี่ยโลกก็ไม่ไม่มีเงินเพียงพอจะไปซื้อพันธบัตรอเมริกาแล้วณขณะนี้นะครับ อาจจะใช้เวลาปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยโลกอาจจะมีเงินไม่เพียงพอที่จะไปให้อเมริกากู้อีกแล้ว
อืม
ซึ่งตรงนี้เป็นอีกโจทย์ใหญ่มากสำหรับสหรัฐอเมริกาทางด้านฐานะการเงินนะครับ
อืม ค่ะล่าสุดนี่เขาเพิ่งออกมาใหม่อาจารย์บอกเขาจะออกพันธบัตร ร้อยปี
ครับ
แล้วก็มีการให้ เอ่อ พันธมิตรเขาทั้งหลายที่ไปซื้อบอนด์เขาเนี่ยเอ่อ
ครับ
ออก ออกบอนด์ร้อยปีขึ้นมาอย่างเงี้ยอาจารย์คะ
ครับ
ก็คือไปเอาเงินก้อนที่เป็นหนี้อยู่เนี่ย
ครับ
ไปไว้ที่พันธบัตรร้อยปี
ครับ
แล้วก็อาจจะได้ option อะไรบางอย่าง ก็คือกลับมาสู่เรื่องของการค้าขายกับทาง
ครับ ครับ
สหรัฐอเมริกา
ครับ
อันนี้ทางออกของเขาอาจารย์มองไงคะ
ก็ ก็ ก็จะไม่ smooth มากเท่าไหร่อะนะครับ เพราะว่าสุดท้ายมันจะวางด้วยโครงสร้างของการเป็นหนี้อะ
เออ
ทีนี้อยู่ที่ว่าเขาจะเสนอ เสนอดอกเบี้ยเท่าไหร่ ซึ่งอันนั้นอาจจะไม่มีการเสนอดอกเบี้ยก็ได้ อาจจะทำเป็นแบบเหมือน perpetual bond
อ่ะใช่ค่ะอาจารย์
ว่าที่บริษัทกำลังออกทั้งหลายนะครับ แต่สุดท้ายตรงนี้มันจะกลายเป็น
นิดนิรันดร์เลย
discredit ประเทศตัวเองเข้ามาว่าไม่มีศักยภาพที่จะก่อหนี้แล้วอะครับ ตรงนี้
อืมค่ะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งอาจารย์บอกว่าเขาจะสามารถพิมพ์เงินเพิ่มได้หรือเปล่า
อืม
ล่าสุดก็อีลอน มัสก์เนี่ยเขาไปจับมาได้เองว่าไปเจอไอ้แท่นพิมพ์
ครับ
สิบสี่ แท่นมั้งคะอาจารย์
ครับ
ข่าวเพิ่งจะออกไป
ใช่ครับ
ก็ตกอกตกใจว่าโอ้โหนี่
ครับ
สหรัฐนี่คือคุณสามารถพิมพ์เงินได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ แล้วตรงนี้เองเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ทำให้ดอลลาร์เองเนี่ยมันก็ลดความน่าเชื่อถือลงไป ถ้าสังเกตนะนี่คือเป็นเหตุผลว่าทำไมราคาทองคำมันปรับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ย
อืม
ก็เพราะว่าเกิดจากการเสื่อมค่าของค่าเงินดอลลาร์อย่างรวดเร็วครับ
อืม อืมคือเราฟังอาจารย์แล้วเหมือนแบบสหรัฐนี่เขา ไม่มีทางแก้ปัญหาตัวเองได้เลยเนาะ
ไม่มีทางเลยเพราะฉะนั้นต้องสร้างปัญหาให้ใหญ่แทน
ด้านของเศรษฐกิจ เออ
เพื่อให้ปัญหาที่เป็นอยู่มันเล็กลง
อืม มันก็เลยกลับมาที่บอกว่าเขาก็ต้องสร้างสงสงครามขึ้นเนี่ยแหละ
ต้องสร้างสงครามเศรษฐกิจ ต้องสร้างเงื่อนไขทางเศรษฐกิจ แต่ในเงื่อนไขมันก็มีผลประโยชน์อยู่ในนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า think tank เขาก็คิดมาทุกมุมแล้วเหมือนกัน
ค่ะอ่าผลประโยชน์ที่เขาจะได้เต็มๆคือการ
ครับ
reset